สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางปู่หนองเรือเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะปู่นัดว่าปู่จะปล่อยแนวทางให้เต็มชุดเนาะค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่จะปล่อยให้ตัวใดเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่หมูมาโค้งสุดท้าย ปู่ก็ปล่อยให้ 03 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ครับปู
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นี่ครับปูเอาท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับ 30 ครับปูให้ 03 30 เอาปูได้แล้วบ่ครับผม
ว่าคักกว่าใดเด้เดี๋ยว
เอาใกล้ๆเดี๋ยวผมก็จะมาหาอีกปูคือเก่า
ใกล้ๆคุณแล้ว
ครับใกล้ๆจะมาอีก
เห็นบ่ผมบอกไว้เห็นบ่
นี่ตัวที่ปูให้ไว้ต่องวด ครับ ตัวใดปู
โอ้ เป็นสี่วะ
ครับ ปูให้ผมคู่เดียว ปูให้ไปก้อนคู่เดียว
เออ
64ครับมามือต่องวดมื่อนั้น
6 กับ 9วิ่ง 6 กับ 9ให้ก่อนเป็นหยังเนาะ
ได้ปู
เด้อ
ครับผม เอากระดาษปะปู ปูจะเอากระดาษปะครับ
เอาบ่เขียนเอาโลดเขียนเขียนเอา
<coughs> ตัวไหนปู
58 78เนาะ
587
5
ครับ
58
ครับ 58ปะปู ครับ
78เท่านั้นละ
ตัวไหนปู
78
78ครับ งวดนี้บ่ให้เลขวิ่งเลขติดบ่ปู
9 กับ 6เลย
เอา 9 กับ 6คือบ่มีติดในหา
เดี๋ยวมันที่มีจังหวะอยู่
ครับ
เอาวิ่ง 9 กับ 6ก่อนเนาะ
ครับ
เอาวิ่ง 9 กับ 6ก่อนนี่ มื้อวันที่ 30จะมา
ครับผม
มันจังสิเด็ดคัก อันนี้ให้ฟังแล้วก่อน
อันนี้คือให้ 58 กับ 78
58 กับ 78
ครับ
บางที่วิ่งเก้ากับวิ่งเก้า 9 กับ 6นี่
ครับ
บางทีมันเป็นสีหน้า
ครับปู
คันหลุดจากเก้ามันจะเป็นแปดทันทีนะเด็ก
ครับ คือให้ 9 กับ 6คือบ่ให้ 9 กับ 8
บ่แม่น
<coughs>
คือเด็กปู
ครับผม
คันรุดจากเก้ามันจะเป็นแปด
ครับ
นี่
อืม
เออนี่มันจะได้เสียวเกียร์แปดได้ไหม
อืม
เขียนเอาไว้อันวิ่งเก้าก็วิ่งหกเอา
เอาปู
คือเก่า
เดี๋ยวเพิ่นคนเบิ่งเพิ่นจะว่าเอาปูให้เก้ากับหกพันจับคู่ให้
มันนั่นอย่างนั้นอย่างนั้น เออ
ครับ เอาพี่น้องปูบอกไว้จังสี่
เดี๋ยวปูจังสิวิ่งอีกคู่นึงเลยเพิ่นจับกันที
ครับ อืม
นี่นี่นะนี่นะนี่เนี่ยไปแต่คนนี่
ครับ
นี่
แต่ว่ามันคือบ่ตรงกันปูเพิ่นจะว่าเอาให้เก้ากับหกเพิ่นจับคู่ให้58 78
จังซี่นะ
แต่ว่าหกมี64พี่น้องที่ปูให้ต่องวด
คือว่าคือ มันจะเป็นจังซี่นะ
ครับปู
คือว่าปูสังเกตว่าจะโดนเร็วเด็ก
วิ่ง เก้ากับหก
คือว่าเก้ากับหกบ่
ครับ
คันรุดตัวนี้ไปมันจะเป็นเกียรตินะ
นี่ปูนี่เห็นบ่งวดที่แล้วปูก็ให้เก้าให้หกกับเก้าปูก็จับให้
เออ
ไอ้ชุดนี้
เออ
ครับ แต่ว่ามาเข้าชุดที่ปูให้โค้งสุดท้าย ครับผม
นี่นะจังซี่คันหกบ่มาคันหกมันบ่มามันจะกลายเป็นเกียรตินะ
ครับ
เออ
ก็คือบ่เด่นเจ็ดไปเลย คือบ่เด่นเจ็ดกับแปดไปเลยปู
คันมันรุดจากเก้า
ครับ
รุดจากเก้ามา มันจะเป็นแปด
ปูคือบ่วิ่งให้วิ่งแปดไปเลยปู
บ่
ครับ
บ่วิ่งบ่วิ่ง
ว่าเป็นร่องสิ
มันสิมีอีก
ครับ
มันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่
อืม
มีวันที่ 30ถึงมา
วันที่ 30พี่น้องเอาวันที่ 30
เออ
เอาพี่น้อง
มันอาจจะเพราะว่าปู่ฝันบางสิ่งเนี่ย
ครับฝันว่างในปู
ปู่ฝันว่าปลาไหลลงไหไหรู้จักตัวไหซ่องเขาเนี่ย
ครับ
แล่นขึ้นทุกไหทุกไหทุกไห
ครับ
ปูเลยเอามือล้วงเอาปลาในไหเนี่ย
ครับ
ปูก็เลยว่าตีมันเป็นแปดนะ
เป็นแปดมือล่วงก็เป็นห้า
เป็นหากับหานี่
ครับ
นี่ความฝันเมื่อคืนนี่นี่
ความฝันเมื่อคืนนี่
นี่นี่เมื่อคืนน่ะนี่นี่
อืม
เมื่อคืนนี่นี่
ป่าไหลฝันว่าป่าไหลลงไห
แล้วก็ปลามันบืนลงไหนะหลายหลายมือเอาล้วงล้วงกับกำเอาปลาขึ้นมา
ครับ ครับปู
ปูก็เลยตีว่า58
58
ปลาลายสิบ่แปลกๆบ่
ไอ้78คือตีมันไอ้78นี่เด็ปู
นี่แล้วก็ปลามันก็เจ็ด
ปางกับเจ็ด
บางที่มันก็เป็นเจ็ดบางที่ก็เป็นแปดนี่นะ
ครับ
ก็เลยมันเป็นสูตรจังซี่
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เก้าอีกต่างหากเดี๋ยวที่มีอีกว่า
เดี๋ยวสิมีอีก
ที่มีอีก
อ๋อพี่น้อง อันนี้เลขของปูคือ9กับ6
วิ่งตัวเก้านี่
5กับ8 58 78นี่เป็นเลขความฝัน
เออ
เลขคำนวณยังบ่ได้
คำนวณบ่คันได้นี่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันสีมันหัน9 9 9 6กันบ่
เอาปูมันมาเข่าเลขนี่เด้งวดที่แล้วเนี่ยมันมาเข่างวดไอ้ที่ปูให้โค้งสุดท้ายดินี่
นั่นละเดี๋ยวมันจะมี
ครับ นี่0 0330นี่
เออ เมื่อก่อนวิ่งเก้ากับหกก็เน้นเกณฑ์ละเกณฑ์ว่า เอองวดมันออก03อยู่
อยากได้แบบนี้นะปูให้ FC เพิ่นเนี่ย
เออเดี๋ยวมันสิได้ดอกมี30สิได้ดอก
<laughs> วันที่30
แม่น
<coughs> อันนี้เป็นเลขความฝัน
นี่ความฝันของฝันเมื่อคืน
เลขความฝัน5878ได้พี่น้องเด้อ
เออ
กับคุยกับปูกับผมบ่าวเฒ่ากันเลยว่าเอ้าปู ไอ้เลขวิ่ง9กับ6นี่ตั้งหากพี่น้อง
แต่มันคนละอย่างเด้
คนละอย่าง
อันนี้เรียกฝันดอกนี่
เลข5878เลขฝัน
เรียกฝัน
64นี่เดี๋ยวปู64อยู่ในชุดนี้ปะ
อยู่ในชุดนี้ละ
อยู่ในติด6นี่แหละมันปะ
อยู่ในทีหกนี่นะ
อยู่ในชุดคำนวณ
ครับ
นี่ตัวนี้จังสูตรคำนวณนี่
ค่ะ
นี่สูตรคำนวณนี่
ครับผม
เออนี่สูตรคำนวณนี่
5878เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
เอาจัง บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่า
ล่างเด้อ ล่างเด้อ
ล่างบ่ปู
บนเนี่ยก็บนเนี่ยก็ดีกันว่าทางเดียว
อืม
ครับ
นะเป็นตัวบน
อืม
มีมันมีสีเด็ดสองตัว
ครับ
บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับเลยตรงๆเลขฝันนะพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าก็เลยที่แรกงงอยู่ว่าปูให้วิ่ง9กับ6เอ้าปูจับคู่ให้คือ5878
บ่ บ่มีให้บ่มีกลับ เนี่ย อันนี้มันความฝัน
เป็นเลขฝันพี่น้องฝันว่าปลาไหลลงไหปูเอามือ หยังก็ปูล่วงเอาบ่ปู
มือจับเข้าปลา
มือจับเอาปลา
แม่น
จับได้บ่ปู
ได้เนาะ
จับได้ ท่านผู้ชมนี่ครับเข้าใจแล้ว
มันสิคิวบ่คันหาบ่คิวมันก็จะมาเป็นซุมนี้แหละมันสิว่าเข้าซุมนี้
ครับปู
<coughs> นั่นน่ะ
วันที่30เดี๋ยวมาหานะปูเนาะ
เออวันที่30จังว่า
เอาจังสีเลยนะปูเด้อ
เอา
เอาให้ได้นี่เลยเข่งๆแบบนี้
อืม เออ
พี่น้องหาผู้ใดถารอมือวันที่30ปูว่า
อืม
วันที่30ก่อนวันหวยออก
ท่านอยู่ดอก
นะปู
เวลาอย่างไรเนาะ
<laughs> วันที่30ก่อนวันหวยออกพี่น้องครับหวยออก เดือนนี้มี30วัน
นี่
นะครับนะเดือนมิถุนายน
หนึ่งมันออกวันเสาร์บ่
ครับปู เดือนหน้านี่ออก3มื้อเลยดิปู
หือ
เดือนหน้าออกวันที่1กรกฎาคม
เอา
16กรกฎาคม31กรกฎาคมออก 3งวดเดือนหน้าปู
อืม เอา
3งวดพ่อเดือนหน้าออก3งวดให้เจ้าเลื่อนจากวันที่1สิงหามาเป็นวันที่ 31 เลื่อนเป็น3งวดปู
อื ม อืม
<laughs> จะได้มาหาปูดูอยู่ในเดือนหน้า
เออค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
<laughs> นะปู
เอาโอเค
เอาให้ปูเอาให้ได้ FC เพิ่นได้โชคนำพี่น้อง
เออสิสู้กูดอก
ร้านแรมเนี่ยมัน
งวดปู700,000นะพี่น้องนะ
เตือนคือผู้เดียว
03ไทยบ้านถูกน้ำ700,000 <coughs> กับ30เอาพี่น้องงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมปูว่าถ้าวิ่งวิ่ง6วิ่ง9กับ6ได้อพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะแนวทางของปู่หนองเรือเนาะค่ะงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566ค่ะ ปู่ไห่มาก่อนเนาะค่ะเลขวิ่ง6 9กับ6เนาะค่ะก็จับคู่ไห่ตั้งแต่มาที่แรกก็คือ64เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ว่าปู่ยังบ่ทันคำนวณอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ก็เลยให้เลขฝันมาเนาะค่ะ58กับ78เนาะค่ะปู่ว่าเป็นเลขฝันปู่ฝันว่าได้จับปลาไหลอยู่ในไหเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ก็เลยแปลให้5878เนาะค่ะ ปู่บอกว่าตรงๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องแม่หมูแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ